ข้อที่ ยี่สิบแปด ฮะ โจทย์บอกว่าจากแบบในการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำตามรูปเลยครับ เอ บี ซี ดี เป็นจุดยอด ส่วนของ พี คิว ขนานกับ ซี อาร์ ขนานกับด้านของสี่เหลี่ยมมุมฉาก โอเค ก็แสดงว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูครับ นะ เราก็บอกว่าตัว พี คิว บี ซี เนี่ยมันเป็นสี่เหลี่ยม คางหมู อ่ะ เก็บไว้ก่อน <coughs> เพื่อได้ใช้ประโยชน์ อ่ะ โอเค คราวนี้นะครับ เขาให้ความยาวในแต่ละเส้นมาในส่วนที่เส้นมันเฉียงเฉียง ถ้าจะให้ดูง่ายครับ เราก็เดี๋ยวครูลองลากเส้นมาขึ้นมาตรงนี้ หนึ่งเส้น อ้าว ทำไมไม่ตรงอย่างที่ใจคิดเลย อ่ะ หนึ่งเส้นนะ อีกเส้นหนึ่งก็เหมือนกัน ลากมาแบบนี้ ชึบ อืม เส้นตรงนี้ยาวเท่ากัน เพราะมันขนานกันอยู่ มันเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูถูกไหม อืม สมมุติว่าไม่ต้องสมมุติหรอก เขาให้มา อันนี้ยาวสามเช่นกัน ตรงนี้สามเช่นกัน ให้ตรงนี้เป็น A เป็น B ดู เป็น C เป็น D ตรงนี้ก็เป็น A ด้วย ตรงนี้ก็เป็น B ด้วย D ด้วย อ่า C ด้วย อ่ะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปดูตัวคำถาม คำถามเนี่ยเขาสนใจที่สามเหลี่ยมรูปนี้ครับ สนใจที่สาม จริงๆมันไม่ได้สนใจอย่างนั้นหรอก คือ คือเรากำลังจะโยงหาว่า ไอ้ตัว x กำลังสองเนี่ย มันก็จะต้องหาได้จากไอ้สามเหลี่ยมสีฟ้าที่แรงเงาไว้ ก็เริ่มต้นดูสามเหลี่ยมแต่ละรูปเลย ขอไปดูสามเหลี่ยม A อู อันนี้เป็น M N X Y E F แล้วกัน E F E F แบบนี้ ไปดูที่สามเหลี่ยม เอ เอ็ม พี สามเหลี่ยม เอ เอ็ม พี เดี๋ยวเราจะใช้ตัวพีทาโกรัสกัน เราจะได้ว่า เอ เอ็ม กำลังสอง บวกกับ พี เอ็ม กำลังสอง แล้วมันจะไปเท่ากับ พี เอ หรือ เอ พี กำลังสอง แทนค่า เอ เอ็ม คือ A เล็ก พี เอ็ม คือ C เล็ก สามกำลังสอง ติ้งต่างว่ามันชื่อสมการที่หนึ่งไว้ก่อน หนึ่ง ไปดูต่อ สามเหลี่ยมตัวต่อไป สามเหลี่ยม พี บี อี แล้วกันครับ อันนี้พวกนี้มันเป็นฉากหมดเลยนะ อ่า ฉากหมดเลย ลากตั้งฉาก ลากขนานก็ตั้งฉากเลย สามเหลี่ยม อ่า พี บี อี เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากเช่นกันครับ พีทาโกรัส จะเป็น บี อี กำลังสอง บวกกับ พี อี กำลังสอง แล้วก็จะไปเท่ากับ บี พี หรือว่า บี พี กำลังสอง แทนค่า บี อี A พี อี D dog สี่กำลังสอง อันนี้ให้เป็นสมการที่ สอง ตัวที่สามฮะ สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมอะไร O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  F C อืม สามเหลี่ยม O F C O F C ก็จะเป็น O F กำลังสอง บวกกับ F C กำลังสอง ไปเท่ากับ C O หรือว่า O C กำลังสองก็ได้ แทนค่า O F D dog กำลังสอง F C B กำลังสอง ห้ากำลังสอง อันนี้สมมุติว่าเป็นสมการที่สาม แล้วก็สุดท้ายครับตัวที่เราต้องการหา ไปที่สามเหลี่ยม O N D สามเหลี่ยม O N D เราจะได้เป็น N O กำลังสอง บวกกับ N D กำลังสอง เท่ากับ O D กำลังสอง N O N D X กำลังสอง อ่า โอเค ครูอยากให้ดูไอ้สามเหลี่ยมสามสมการที่เขียนขึ้นมาไว้ สิ่งที่เราต้องการคืออะไรครับ สิ่งที่เราต้องการก็คือเราต้องการหาว่า b กำลังสองบวก c กำลังสองเนี่ยมันได้เท่าไหร่ เราจะย้อนมามองที่สมการหนึ่ง สอง สาม ทำยังไงจะให้เหลือแค่ c กำลังสองบวก b กำลังสอง ก็ไม่มีอะไรครับ ทำแบบนี้เลย ถ้ามองด้วยหางตาคร่าวๆ เอาสามสมการบวกกัน เอาสมการหนึ่งบวกสองบวกสาม ลองดูซิว่าผลลัพธ์จะเป็นอะไร ผลลัพธ์ก็จะออกมาเป็น แบบนี้ อืม บวก b กำลังสองบวก d กำลังสอง อันนี้คือเก้า สิบหก ยี่สิบห้า เดี๋ยวขอมูฟมาได้ไหมเอ่ย อ่ามูฟได้อยู่อือฮึ อ่ะโอเค อันนี้เราก็จะเป็นเก้า บวกสิบหกบวกยี่สิบห้า เดี๋ยวเราจะไฮไลท์ครับ ตัวคำถาม เราต้องการเอา c กำลังสองบวก b กำลังสองคือคำถาม แทนค่าต่อ แบ่งออกมาเลยเป็น c กำลังสองบวก b กำลังสองอันนี้ตัวคำถามนะ ที่เหลือก็ a กำลังสองมันมีสองตัวก็จะเป็น สอง a กำลังสอง d กำลังสองมีสองตัวก็เป็น สอง d กำลังสอง ขวามือห้าสิบ เห็นไหมครับ c กำลังสองบวก b กำลังสองคือ x กำลังสองก็แทนค่าลงไป ตรงนี้ดึงสองออก เท่ากับห้าสิบ a กำลังสองบวก d กำลังสองรู้หรือยังจ๊ะ อืม a กำลังสองบวก d กำลังสองนี่ไงครับ a กำลังสองบวก d กำลังสองเราได้มาแล้วคือเท่าไหร่ครับสี่กำลังสอง ก็คือสิบหก เท่ากับห้าสิบ สามสิบสองเท่ากับห้าสิบ x เราก็ x กำลังสองก็คือห้าสิบลบสามสิบสอง เหลือสิบแปดเป็นคำตอบ ก็เป็นอันเรียบร้อยฮะในส่วนของข้อที่ยี่สิบแปด ไม่ยากครับไม่ยาก สังเกตเป็นก็ต้องบอกเลยครับคำเดียวสั้นๆน้ำจิ้ม ไปดูกันต่อฮะข้อต่อไป